สวัสดีครับทุกคนครับ อีกแล้วกับซีซั่นของเกมคลายเครียด ในเกมที่แล้วเนี่ยเราได้คลายเครียดกันไปด้วยระหว่างที่รอใช่ไหมแล้ววันนี้เราจะมาเจอกับเกม CHUCHEL
ชูเชล
ชอบภาพกับดนตรีเกมนี้มากค่ะ น่ารักไปหมดเล่นแก้เครียดเพลินๆเกมคลายเครียดแน่นอนสนุกดีครับเล่นเพลินๆอาจจะงงในช่วงแรกแต่เข้าใจเนื้อหาไปเองแหละข้อดีคือภาพสวยสร้างสรรค์นะส่งเสริมจินตนาการและความคิดเฮ้ยซื้อเถอะครับคุ้ม9เต็ม10รออะไรล่ะจัดไปดิ CHUCHEL ตัว อะไรอ่ะ เดี๋ยวก่อน เป็นเสียงไงอ่ะ ทำอะไรอ่ะ ฮะ ลำโพงนะกับ ตะลุง ซานตาคลอสเอ้ยไม่ใช่ดิตะลุง ฮะ เอาละเอาละเอ้ยรองเท้า อันนี้เหมือนจะนอนใช่ไหม ปลุกไม่ได้ด้วยอ๋อเหมือนเราจะต้องปลุกไอ้คนนี้ โคตรขี้เซานาฬิกาปลุกก็เอาไม่อยู่ครับเสียบ เพลงไปดิ เดือเตือเดือเดือตึงเดือเดือตึงดึงดึงเดือ อะไรวะเนี่ยเราเล่นอะไรอยู่วะเนี่ยเปิดทีวีได้ไหม เปิดทีวีก็ไม่ได้เฮ้ยแต่ว่าผมมีรองเท้า2อันแล้วนะ ตื่นปะ อันนี้อะไรมันเป็นภาพเหรอ เหมือนจะเป็นตัวใหญ่ๆนะทุกคนที่กำลังเดินไปบนภูเขาอะปักแบบเป็นเส้นทางที่ผ่านมาแล้วนะ ฮะ เชอรี่กับ ตัวอะไรสักอย่างหนึ่งอะ